นี่แหละครับ ขออนุญาตใช้มือ เหมาะอี้ล้ำเหลือคุณผู้ชม อ้าว สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้มาเจอกันแฮมแล้วครับผม วันนี้ฉลอง 10,000 ซับของเพจนะครับ วันนี้จะซอยจุ๊นะครับผม ซอยจุ๊ฉลอง 10,000 ซับนะครับ มาดูเครื่องปรุงก่อนนะครับ ว่ามีอะหยังพ่องนะครับผม เครื่องปรุงก่อนนี่จะเป็นชุดน้ำจิ้มมันนั่นนะครับผม นี่ อันนี้จะมีเป็นพริกลาบ พริกป่น ชูรส พริกลาบ แล้วก็ข้าวคั่ว หอมหัวใหญ่ นี่สะเดานะครับ อันนี้ไพล แล้วก็สะระแหน่เรื่องชาวบ้านด้วยนะครับ ต้นหอม ผักชี มะแตง แล้วก็ผักสลัดนะครับ โหระพา พริกหวานนะครับผม ตามด้วยน้ำปลา นี่ วันนี้จะซอยจุ๊นะครับ ฉลอง 10,000 ซับของเพจนะครับผม ครับ ทำน้ำจิ้มก่อนนะครับ ขอบคุณ FC เพื่อนๆ FC ทุกๆ คนนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจครัวรัฐฉานและติดตามครัวรัฐฉานมาโดยตลอดนะครับ กว่าจะถึงวันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ทำเพจ ทำ YouTube นี่ แต่ YouTube เนี่ยยังไม่ถึงนะครับ เพจนี้ถึงละ ก็เลยมาฉลองเพจก่อนนะครับ 10,000 ซับของเพจ พริกลาบนะครับ นี่ ทำน้ำจิ้มแจ่วขี้เพี้ยนะครับ นี่ ขี้เพี้ยขมๆ โอ้ เอาครับ ใส่ลงไปแล้ว ต้นหอมผักชี มาเด้อ มาเด้อ พี่น้องเด้อ วันนี้ซอยจุ๊ด้วยกันนะครับ กว่าจะถึงวันนี้ถ้าไม่มี FC ก็คงไม่มีวันนี้หรอกครับ ขอบคุณ FC มากๆ นะครับ คุณผู้ชม ฉลอง 10,000 ซับ ฝากติดตามเรื่อยๆ นะครับ เดี๋ยวครัวรัฐฉานจะพยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆ จะทำคลิป จะพัฒนาคลิปให้ดีขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับ กินๆ เที่ยวๆ นี่แหละ คลิปของครัวรัฐฉานนะครับผม นี่พริกป่นนะครับ ใส่พริกป่นอีกนิดหน่อย ตามด้วยชูรสนะครับ ผงนัว แล้วก็ข้าวคั่วนี่ครัวรัฐฉานคั่วคนเดียวนะครับ ข้าวคั่วนะครับ น้ำปลานะครับผม 1 ช้อน 2 ช้อน แล้วก็นี่ขี้เพี้ยครับ ขมๆ เลย ตากล้องชอบ วันนี้กะว่าจะเอาตากล้องมาฉลองด้วย แต่ไม่กล้าออกกล้องนะครับ เดี๋ยวรอปิดคลิปก่อนค่อยมากิน ก็กิน <laughs> รอปิดคลิปก่อน ถ้าปิดคลิปนี่ไม่เหลือแล้วมั้ง คงจะหมดแล้ว <laughs> ฉลอง 10,000 ซับด้วยกันนะครับ ฝากติดตามเรื่อยๆ นะครับ ติดตามเยอะๆ นะครับ คน FC ทุกคน นี่ แจ่วคมๆ โอ้โห กลิ่นข้าวคั่ว หอมมากครับคุณผู้ชม นี่ครับ น้ำลายไหลแล้ว อันนี้คะน้ามันนะครับ คะน้าก่อน แล้วก็ตับ สวยมากเลยครับนี่ นี่เป็น วันนี้ 30 กีบไม่มีนะครับ ไปซื้อหมดไปละ ครัวรัฐฉานไปค่ำไปหน่อย มาเด้อพี่น้องเด้อ กินน้ำกันครับ ซื้อมา 1 โลนะครับผม นี่ครับ ดู คุณผู้ชม น่ากินไหมครับ หั่นบางๆ เลยครับ ตากล้องชอบแบบนี้ ฝากติดตามทางช่อง YouTube ด้วยนะครับ YouTube TikTok แล้วก็เพจนะครับผม สามช่องทางนะครับ ครัวรัฐฉาน Channel นะครับ เอาละ ต่อไปจะเป็นการชิมแล้วนะครับ เอาละครับ ต่อไปจะเป็นการชิมแล้ว เพื่อนๆ FC มาทานด้วยกันนะครับ โอ้ ชูก้าลูก <laughs> ชูก้า ฉลองด้วยโป๊กอะ นี่ ล้างคอก่อนนะครับ ขอล้างคอก่อนนะครับผม วันนี้บรรยากาศก็เย็นสบายเลยครับ ใกล้จะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว ปลายฝนต้นหนาวแล้วครับ ขอล้างคอก่อนนะครับผม นี่ มาเนอะคุณผู้ชมเลย ถ้าไม่มี FC คงไม่มีนี่หรอกครับ นี่ใส่คะน้าด้วยนะครับ ผมไม่ได้ฉลองแบบนี้หรอกครับผม ฝากติดตามเรื่อยๆ นะครับ ติดตามสามช่องทางนะครับ YouTube TikTok แล้วก็เพจ นี่แหละครับ ขออนุญาตใช้มือ เหมาะอี้ล้ำเหลือคุณผู้ชม อัลลอฮ์ มันขม มันหอม เข้ากันดีมากครับคุณผู้ชม แบบนี้แหละครับ ก็จะได้ฉลอง ใช้เวลาพอสมควร <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรครับ มือใหม่ที่กำลังทำต้องทำเรื่อยๆ นะครับ สักวันหนึ่งต้องเป็นของเราแล้วครับ อย่าไปท้อนะครับผม นี่สะเดานะครับ สะเดาขมๆ ชอบเนื้อตากล้องเด้อ อร่อยมากครับผม มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง พริกบานครับ นี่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  มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินด้วยกัน ต้องขอสุมาอภัยคนที่ไม่กินดิบด้วยนะครับ วันนี้ครัวรัฐฉาน <coughs> ฉลอง 10,000 ซับนะครับวันนี้ นี่แบ่งไว้ให้ตากล้องนะครับ ละครัวรัฐฉานนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชม ฝากคุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวรัฐฉานด้วยนะครับ สวัสดีครับ